สวัสดีเนาะครับมื้อนี้ผมก็สิพาทุกท่านนะครับ ไปกินข้าวกันนะครับมื้อนี้ได้ปลาปิ้งกับส้มตำเด้อ ก็เมนูมื้อนี้ง่ายๆครับได้ปลามาก็พากันเอาปลามาเอียบใส่เกลือแล้วพอเอียบปลาเสร็จแล้วเนาะก็พากันหยิบใส่ไม้หีบไม้ไผ่ที่เราเฮ็ดเนาะหยิบใส่ทีละโตเนาะปลาก็ปลาน้อยๆดอกบ่ได้มีวาสนากินปลาค่อใหญ่คือเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย ก็ต่อไปเราก็มาย่างเนาะเบิ่งโลดโม้คักเด้อบัดนี้เราย่างนะครับเบิ่งปลาดีๆเด้อเดี๋ยวมันสิไหม้นะครับเบิ่งดีๆ ทีนี้พอย่างเสร็จปึ๊บเราต้องย่างไปเรื่อยๆเด้ว่าซั้นนี่เราสิได้กินปลาไหม้ และเมนูต่อไปที่พลาดบ่ได้เลยนะครับ ช่วงเที่ยงนี่ต้องตำบักหุ่งเท่านั้น เบิ่งจากแม่ครัวเราโลดพู้นสากยาวกว่าครกจ้าเอาตำตำตำและนี่ก็เป็นเมนูของเราตอนเที่ยงเนาะครับ ปิ้งปลาขาวปลาน้อยปลาขะแยงแล้วก็ส้มตำแซ่บๆยั่วๆ